สวัสดีค่ะ อ๋อ ไม่มีไฟดีกว่า สวัสดีค่ะแม่ๆตื่นกันยัง ตอนเช้านะคะครูก้อยก็ ไปส่งน้องเมดานะคะที่โรงเรียน มื้อเช้าก็ยังไม่ได้ทานอะไรของตัวเองเลยนะคะ ก็เตรียมมามี แก้วเชค นะคะ วันนี้เป็นนมอัลมอนด์ unsweetened นะคะ สูตรไม่หวาน แล้วก็โปรตีน Ferty ติดมาในรถวันนี้2ซองนะคะ ก็คือรสวานิลานมข้าว แล้วก็อีกรสหนึ่งก็คือติดรสเมลอนญี่ปุ่นมา วันนี้ออกไปข้างนอกทั้งวันเดี๋ยวไปส่งลูกเสร็จนะคะ ลูกเรียน 9 โมงถึง 11 โมง จริงๆจะเรียกว่าเรียนก็ไม่ได้นะ <laughs> ไปเล่นมากกว่าเพราะน้องไม่ได้แค่ขวบครึ่งเองค่ะ ยังไม่ถึงขวบ7 แล้วก็ที่โรงเรียนเขาเรียกว่าเป็น Little Lions นะคะ คือเป็นคลาสที่ผู้ปกครองเนี่ยเข้าไปร่วมด้วยนะคะ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็ไปเล่นนู่นเล่นนี่นะคะ เพื่อแบบฝึกให้เขาได้ภาษานะคะ เพราะว่า ช่วงวัยขวบครึ่งถึง2ขวบนี่เป็นวัยที่เขากำลัง pick up คำ เก็บคำเป็นวัยที่กำลังเรียนรู้ภาษานะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เขาจะได้ซึมซับภาษาจากเจ้าของภาษาเนาะน้องเมดาก็เรียนที่ Harrow School นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านนี่เองไม่ไกล 20 นาทีนะ 9 โมงก็เข้าคลาส แล้วก็ 11 โมงก็เลิกเรียน ถ้ามีบางคลาสเขาก็ต่อจนถึงเที่ยงก็คือมีทานมื้อเที่ยงที่โรงเรียนด้วย แต่ของน้องเมดาไม่ทานมื้อเที่ยงที่โรงเรียนนะคะ ก็คือมาทานมื้อเที่ยงที่บ้าน เพราะว่าขับรถกลับบ้านก็แค่ 20 นาที มาถึงบ้านก็ยังไม่ทันถึงเที่ยง ยังไม่ถึงทานมื้อเที่ยงนะคะ สวัสดีค่ะ ส่วนมื้อเช้าของน้องเมดาก็เตรียมมาให้เรียบร้อยของเด็กง่ายนะคะ วันนี้เป็นข้าวผัดปลาแซลมอน แล้วก็ไข่ต้มนะ แต่ของผู้ใหญ่ทำไม่ทันก็ Ferty ก็จะเยียวยาทุกสิ่ง วันนี้รับน้องเมดาเสร็จ ก็กลับบ้านป้อนข้าวแล้วเดี๋ยวครูก้อยก็มีธุระข้างนอกก็เลย ติด Ferty 2ซองเลย พกใส่กระเป๋า เพราะว่าเรากิน Ferty วันละ2ซอง นี่กระเป๋าไม่ได้เห่อลูกเลย <laughs> กระเป๋าก็ยัง paint เป็นรูปลูก ตอนนี้น้องเมดารู้สึกประมาณ8วันนะคะ เนี่ยที่นอนอยู่เนี่ย ก็ใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ เดี๋ยวมื้อเช้าครูก้อยกินรส เมลอนญี่ปุ่นก่อนละกันนะ เดี๋ยวจะป้อนข้าวลูกนะคะ ปกติก็จะ shake กับนมแพะนะคะ แล้วก็นมอัลมอนด์สลับสลับกันไป หรือว่าถ้าอยู่ที่บ้านสะดวกก็จะ shake คู่กันเลย คือนมแพะ1กระป๋องนะคะ แล้วก็นมอัลมอนด์ก็ประมาณครึ่งกล่องอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ได้นมที่หลากหลายนะคะ นมแพะกระป๋องหนึ่งกระป๋องเล็กนะ แต่ว่าอัดแน่น ด้วยสารอาหาร อ่ะ เริ่มเลยนะจ๊ะ รู้สึกว่าพกกรรไกรมาหรือเปล่า พกกรรไกรมาหรือเปล่า แม่ไม่ได้พกกรรไกรมาหรือเปล่าคะ ในรถมีกรรไกรหรือเปล่าคะถ้าไม่มีกรรไกรก็ เจาะหลอดเอาแล้วกัน หรือบางครั้งก็แบบลืมนมอะไรจริงๆก็ครูก็เช็คกับน้ำเปล่านะคะเปิด เขาจะฉีกได้เหรอ ฉีกนมให้หน่อย เช็คกับน้ำเปล่าก็ได้นะคะในวันที่เราฉุกเฉินก็มีน้ำเปล่าเนี่ยน้ำเปล่าสักประมาณครึ่งขวดอย่างเงี้ยแล้วก็ Ferty 1 ซองอร่อยเหมือนกันเลยแต่ว่าที่ครูก้อยแนะนำให้เช็คกับนมแพะนมอัลมอนด์คือเราต้องการเพิ่มสารอาหารนะคะต้องการเพิ่มโปรตีนที่มากขึ้นเนาะ ก็เช็ค กับนม อร่อยกว่าด้วย วันนี้เป็นนมอัลมอนด์ สูตรไม่หวานเพราะว่าสูตรนี้คือน้องเมดาก็กินสูตรนี้เหมือนกันคือลูกเนี่ยจะไม่ให้กินหวานเลย นะคะไม่ฝึกเลย Ferty 1 ซอง นะคะ Ferty นี่มันคือ plant based protein นะคะไม่ใช่เวย์นะคะหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นเวย์โปรตีนหรือเปล่าเป็นเวย์โปรตีนไม่ใช่มันถูกออกแบบมาสำหรับคนที่วางแผนท้องโดยเฉพาะบอกเลยว่าเป็นเจ้าเดียวที่ออกแบบมาให้สำหรับคุณแม่ๆโดยเฉพาะไม่ใช่โปรตีนสำหรับคนทั่วไปนะคะเป็นกลุ่มของผู้หญิงที่ต้องการมีลูกแล้วก็ต้องการบำรุงแบบเข้มข้นนะคะหรือคนที่ต้องการจะไปทำเด็กหลอดแก้วนะคะต้องการได้จำนวนฟองไข่ที่มีคุณภาพนะคะได้จำนวนฟองไข่ที่มากนะคะแล้วก็เจริญเติบโตของแม่ค่ะเจริญเติบโตพร้อมเพรียงกันนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยกรณีของคนที่มีไข่ตั้งต้นเยอะอะ แต่ถ้าเราสารอาหารเราไม่ถึงโปรตีนเราไม่ถึงเนี่ยเวลาเราไปกระตุ้นไข่เนี่ยไข่มันจะโตไม่พร้อมเพรียงกันเคยสังเกตไหมคะมันก็จะมีใบเล็กไม่โตใบบางใบไม่โตบางใบขนาดไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าการที่ใช้ยากระตุ้นไข่มันคือการเร่งด้วยฮอร์โมนการเร่งด้วยฮอร์โมนมันเหมือนกับ ลมพัดนะคะถ้าครูก็อธิบายง่ายๆคือเหมือนลมพัดอะลมพัดมาแล้วก็หายไปแต่สารอาหารเนี่ยคือสิ่งที่แน่นคือสิ่งที่แท้จริง คือสิ่งที่แท้จริงมันไม่ได้แกว่งไปตามฮอร์โมนนะคะมันจะเจริญเติบโตด้วยอาหารมันคือเป็นการเจริญเติบโตด้วยความแน่นด้วยคุณภาพแต่ฮอร์โมนมันคือการเร่งที่ให้มันแบบวืบอะค่ะให้มันโตอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าบางทีเราได้รับฮอร์โมนกระตุ้นที่ไม่เหมาะสมนะคะในกรณีของคนที่ได้รับฮอร์โมนกระตุ้นที่มากเกินไปเนี่ยไข่มันจะโตไวมากไข่โตไวมากแต่สังเกตว่าไข่ที่มันโตไวมากนั้นเนี่ยมันไม่แน่นถ้าเราอัดอาหารให้มันไม่ครบมันก็เหมือนลูกโป่งเลยคือโตแต่ตัวแต่ข้างในเนี่ยกวงไม่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นการที่มันจะโตและมีคุณภาพมันต้องโตแบบแน่นมันต้องโตแบบมีสารอาหารดันเข้าไปซึ่งการที่จะสร้างให้เซลล์มันมีสารอาหารเนี่ยเรารู้เลยว่ามันคือโปรตีนเรารู้อยู่แล้วโปรตีนคือเป็นตัวซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์เพราะฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยเรามักจะกินโปรตีนไม่ถึงหรอกนะคะเราจะนักกินโปรตีนไม่ถึงเรากินแทบจะไม่ได้กินไข่ไม่ได้กินปลาไม่ได้กินเนื้อสัตว์หรือว่าไม่ได้กินนมที่มีประโยชน์ ซึ่งครูก้อยจะไม่แนะนำให้แม่ๆเนี่ยดื่มนมวัวนะคะ ไม่ได้ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าถ้าเราดื่มนมวัวอยู่เป็นประจำแล้วเราตั้งท้องนะคะ แล้วเราก็ดื่มนมวัว โอกาสที่ลูกเนี่ยจะมีโอกาสที่คลอดออกมาแล้วเสี่ยงแพ้นมวัวได้สูง ซึ่งเด็กปัจจุบันเนี่ยแพ้นมวัวเยอะมากแล้วจะเป็นปัญหาในชีวิตเลย จะไปกินโน่นกินนี่ที่มีส่วนผสมของนมวัวจะไปกินโยเกิร์ตอะไรจะแพ้ บางคนแพ้ไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นแค่ผื่นนะหายใจไม่ออกมีผลต่อระบบทางเดินหายใจอย่างเงี้ยซึ่งลูกจะใช้ชีวิต ลำบากมากเพราะฉะนั้นนมสัตว์ที่ให้กินคือนมแพะ ซึ่งครูก้อยคัดมาให้แม่ๆแล้วในเพจนะคะ แล้วก็จะให้กินนมพืชก็คือพวกนมอัลมอนด์พวกนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นสารที่เรียกว่าเป็นตัวที่มีความก่อแพ้น้อยนะคะ และที่สำคัญมีโปรตีนสูงย่อยง่ายด้วยนะFerty ซองหนึ่งเนี่ยมันก็จะให้โปรตีนเนี่ย25 กรัมนะคะ ซึ่งเป็นปริมาณโปรตีนที่สูงมากในรูปของ isolate isolate คือเป็นลักษณะของโมเลกุลของโปรตีนขนาดเล็กนะคะและระดับอะมิโนนะคะ มีกรดอะมิโนในนี้ครบถ้วนนะคะ ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์ได้ก็ใส่เข้าไปให้ครบนะคะบางกรดอะมิโนมันมี 2 ชนิด คือกรดอะมิโนชนิดกรดอะมิโนจำเป็น และกรดอะมิโนไม่จำเป็น กรดอะมิโนไม่จำเป็นหมายความว่าถ้าไม่จำเป็นต้องกินจากอาหารก็ได้นะ ร่างกายสร้างขึ้นมาได้ แต่กรดอะมิโนจำเป็นหมายความว่าคุณจำเป็นต้องกินจากอาหารเท่านั้น ร่างกายสร้างไม่ได้ ซึ่งใน Ferty มีครบทั้งกรดอะมิโนจำเป็นและกรดอะมิโนไม่จำเป็น นะคะแล้วก็จะได้กรดอะมิโนครบ แล้วก็ isolate พร้อมที่จะดูดซึม คือกินปุ๊บมันพร้อมดูดซึมได้เลย มันไม่ต้องรอย่อยเหมือนกับเรากินเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลารอย่อย ซึ่งเวลาย่อยแล้วเนี่ยกว่าจะได้มาเป็นกรดอะมิโนในระดับของโปรตีนที่จะย่อยเนี่ยบางทีมันก็จะมีทั้งแป้งทั้งน้ำตาลทั้งอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า Ferty นี่คือมันไม่มีน้ำตาลเลยเพราะเราไม่ได้ใส่เข้าไป ความหวานที่เราได้รับคือความหวานที่มาจากซูคราโรสแล้วก็หญ้าหวานซึ่งไม่ได้ก่อให้เกิดน้ำตาลใด ๆนะคะ แล้วก็ยังมีนอกจากเป็น plant based คือเป็นโปรตีนที่มาจากพืช ไม่ได้ใส่โปรตีนที่มาจากสัตว์เช่นนมวัว เพราะว่าถ้าเป็นเวย์โปรตีนเขาจะใส่นมวัวนะคะ แล้วก็ amino acid เหมือนที่บอกครบถ้วนมัลติวิตามินมี 33 ชนิดนะคะ รวมกับสารอาหารต่างๆ ทุกอย่างครบตามที่ผู้หญิงวางแผนท้องต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฟลิกเอยนะคะ วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E B มีครบทุกตัวเป็น B complex นะคะ แล้วก็วิตามิน D นะคะที่ช่วยในการฝังตัว สารอาหารก็มีสารอาหารสกัดจากแครอทนะคะสารสกัดเป็นเมล็ดจากน้ำมันจากเมล็ดแฟลกซ์นะคะ น้ำมันจากเมล็ดทานตะวันนะคะ แล้วก็มีเบต้ากลูแคนที่เป็นตัว เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็ มีสารสกัดจาก เกากี้นะคะที่เป็นตัวเพิ่ม antioxidant ส่วนโปรตีนจากพืชก็คือมี isolate soy protein นะคะเป็นสารสกัดจากโปรตีนจากถั่วเหลือง แล้วก็chickpea ถั่วลูกไก่นำเข้าจากแคนาดานะคะ แล้วก็จะมีสารสกัดจาก pea จากถั่วเนี่ยนะคะก็ใส่ให้แล้วก็มี rice protein คือสารสกัดโปรตีนที่มาจากข้าว คือข้าวเนี่ยปกติมันจะคือคาร์โบไฮเดรตนะคะแต่เราจะสกัดเอาเฉพาะโปรตีนที่มาจากข้าว ซึ่งเป็นการสกัดได้ยากมากนะคะ แต่ว่ามันให้โปรตีนที่เป็นโปรตีนชั้นดี คือเป็นโปรตีนพืช ถ้าคนที่รักสุขภาพจริงๆนะคะเขาก็จะหันมากิน plant based protein กัน นะคะ ส่วนคนที่ ชอบที่จะทานน้ำเต้าหู้เนี่ยนะคะครูก็บอกเลยว่ามันคนละแบบนะคะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ถั่วเหลืองบดนะคะถ้าจะเป็นคนที่เป็นน้ำเต้าหู้ที่เป็นซองๆอันนี้คือเป็นถั่วเหลืองบดอันนี้ไม่ใช่ Ferty ไม่ใช่ถั่วเหลืองบดคือมันสกัดเอาเฉพาะโปรตีนที่อยู่ในถั่วเหลืองไม่ใช่เอาถั่วเหลืองมาบด นะคะไม่ได้เอาถั่วเหลืองมาบดเพราะว่าถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้เนี่ยครูก้อยคนท้องครูก้อยก็ไม่ได้แนะนำให้ดื่มมากนะคะถ้าอยากจะดื่มโอเควันละแก้วอะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะว่าในน้ำเต้าหู้มันไม่ได้มีแค่ถั่วเหลืองนะคะมันไม่ได้มีแค่โปรตีนจากถั่วเหลืองแต่มันมีแป้งจากถั่วเหลืองมีน้ำตาลจากถั่วเหลืองมีสารก่อแพ้จากถั่วเหลืองหรืออาจจะมีไฟโตเอสโตรเจนที่สูงเนี่ยนะคะก็อยากไม่ค่อยอยากจะให้กินสักเท่าไหร่นะคะแต่ในโปรตีน Ferty คือมันสกัดเอาเฉพาะโปรตีนออกมามันไม่ได้เอาแป้งออกมาไม่ได้เอาน้ำตาลออกมาไม่ได้เอา สารที่ก่อแพ้ที่อยู่ในถั่วเหลืองออกมานะคะมันจึงเป็นโปรตีนที่มีความบริสุทธิ์สูงถึง 90% เพราะว่ามันถูกดึงเฉพาะโปรตีนที่ออกมาในรูปของ isolate get ใช่ไหมคะ ฟังครูก้อยไปด้วยกินโปรตีน Ferty ไปด้วย ส่วนแม่ๆที่อยากทาน Ferty แม่ๆก็ทักไปที่ LINE แอดนะลองเลื่อนดูในโพสต์อื่นๆมันจะมี LINE แอดแปะไว้นี่ครูก็ไม่ได้แปะ LINE แอดไว้ให้ใช่ไหมคะ ขอที่แอดมินนะคะจริงๆมันจะมีเป็นช่วงที่มีโปรโมชั่นอยู่เยอะเลยให้แม่ๆที่บำรุงเน้นๆนะเพราะครูก้อย แม่ๆในเพจเขาบำรุงแน่นมากอ่ะ ก็จะมีโปรให้เขาเยอะมีซองแถมให้เยอะนะ ก็ลองถามแอดมินไปดูว่ามีโปรอะไรบ้างนะคะท้องแล้วทานได้ค่ะเพราะว่าเป็นโปรตีนที่ครูก้อยออกแบบมาให้สำหรับเราบำรุงจนกระทั่งเราใส่ตัวอ่อนเตรียมผนังมดลูกให้มดลูกมันหนาฟูแล้วพอใส่ตัวอ่อนแล้วยังให้กินต่อท้องแล้วก็ยังให้กินต่อครูก้อยท้องครูก้อยก็กินอยู่ตลอดให้นมลูกก็กินเพราะว่าออกแบบมาสำหรับคนท้องด้วยนะคะไม่ได้มีสารพวก ปกติเวย์มันจะมีพวก L-carnitine เพราะว่ามันต้องการสำหรับคนออกกำลังกายอันนี้ไม่มี L-carnitine ไม่มีนมวัวไม่มีน้ำตาลคือคนท้องกินได้หมดเลย safe แล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะกินแล้วน้ำหนักลงลูกด้วยนะคะเพราะเป็นสารอาหารโปรตีนที่มีประโยชน์นะคะคนให้นมเนี่ยควรจะกินเลยเพราะท้องแล้วเราโทรมมากนะคะแล้วก็บางทีเราต้องร่างกายเราต้องใช้ผลิตน้ำนมซึ่งโปรตีนมันเป็นสารสำคัญที่ต้องใช้ผลิตน้ำนมนี่นะคะ หอมอร่อย อันนี้รสเมลอนนะคะ แล้วบางทีรีบๆตอนเช้าอ่ะเราทดแทนมื้ออาหารไปเลย นะคะดีกว่าเราไม่กินหรือว่าเราไปกินอาหารที่มันเป็นฟาสต์ฟู้ดไปซื้อเบอร์เกอร์ไปซื้อแฮมชีสอะไรมากินอะไรเงี้ยบางคนก็ซื้อแฮมชีสคำนึงกาแฟแก้วนึงแล้วคุณทำชีวิตแบบนี้เป็นสิบสิบปีแล้วอ่ะกินอะไรเข้าไปอ่ะแล้วจะไปคาดหวังให้เซลล์มันดีไข่มันสวยได้ยังไงอ่ะ กินอย่างเงี้ยไม่ผิด นะคะเยียวยาทุกสิ่งนะคะ เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ทาน Ferty ได้ค่ะแม่จริงๆควรทานเลยคนที่เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่มันจะมีเลือดออกกระปิดกระปอยทั้งเดือน ผนังมดลูกเราก็จะไม่ค่อยดีหรอกไม่ค่อยเรียบ เนาะแล้วบางทีบางด้วยเพราะว่ามันเหมือนเลือดมันออกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็กินอันเนี้ยบำรุงร่างกายฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟูผนังมดลูกด้วยนะ มีคนบอกขอดูหน้าน้องเมดาหน่อยให้ดู จะป้อนข้าวเมดาละ น้องเมดา สวัสดีค่ะได้ไหมหน่อยเดี๋ยว สวัสดีค่ะน้องเมดาถืออะไรอยู่ลูก โปรตีนอะไรคะ น้องถือซองโปรตีนอะไรอยู่ลูก โปรตีนเฟอร์
อี
โปรตีน Ferty
ดีมากดีมาก
สวัสดีค่ะไหนเร็ว
สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคน น้องไปโรงเรียนเหรอคะโรงเรียนน้องชื่อโรงเรียนอะไรลูก ฮาอะไรคะ
ราชคือ
ฮารุชคือสนุกไหมคะ ที่โรงเรียนมี teacher แล้วก็มีเพื่อนใช่ไหมคะ เมื่อวานน้องไปเล่นน้ำ splash splash ใช่ไหม สนุกไหมลูก น้องเมดาอายุเท่าไหร่คะบอกแม่แม่หน่อย
ราดุน
อายุ1อะไรคะ
หก
6
เดือน
เดือนค่ะ ชื่อเด็กหญิงอะไรคะลูกไหนลองบอกชื่อจริงดิ
ตุปีลา
นามสกุลละคะ
โดยชูสะ
ชื่ออันโดเมดาลอยชูศักดิ์เหรอคะ เด็กขวบ6 เดือนนะคะพูดได้หลายพยางค์มากนะคะ เก่งไหมลูกพูดได้หลายพยางค์เก่งไหมคะ น้องเก่งไหมลูก น้องโอเคไหม พูดได้หลายพยางค์โอเคไหมล่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวป้อนข้าวลูกก่อนนะ ท้อง3 เดือนทานได้ค่ะถ้าแม่ไม่แพ้ท้องนะ เพราะว่าปกติคนแพ้ท้องอะกินอะไรไม่ได้เลยแล้วแบบ แม่ก็ซื้อตั้งใจแบบอยากจะไปบำรุงเยอะๆนะเขาก็แบบตุน Ferty ใช่ไหมแล้วเขาแพ้ท้องเขากินอะไรไม่ได้เลยเขากิน Ferty เขาก็อ้วกคือครูก็เสียดายแค่นั้นเองเสียดายของเอาเป็นว่าหายแพ้ท้องแล้วก็เก็บไว้บำรุงตอนช่วง4 เดือนก็ยังทัน นะคะแต่ถ้าเราไม่แพ้เราก็กินได้เลยแต่ส่วนใหญ่อะพอมันเรากินอะไรที่มันเป็นนมอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันมักจะแพ้นี่คือคน
อูดา
เพิ่งท้องอะนะ
มากี
เดี๋ยวป้อนข้าวน้องก่อน
มีใคร
มันไม่มีที่ตั้งกล้องไง อยากจะตั้งให้ดูนั่นแหละแต่ว่าไม่มีที่ตั้งกล้อง แล้วไม่ได้หม่ำข้าวไหมลูก เอ้ยนมอัลมอนด์รสช็อกโกแลตหวานเปล่า แม่ก็ต้องกินรสที่ไม่หวานนะรส unsweetened น่ะไปกินรสอื่นทำตามครูก้อยไม่ต้องถามไม่ต้องพยายามหาหนทางหลบหลีกอะไรมากนี่ กินตามที่แนะนำไปเลย
ไม่
ไม่ต้องหลบหลีกมากเพราะว่าใน Ferty มีรสช็อกโกแลตอยู่แล้วเอา Ferty รสช็อกโกแลตไปชงกับอัลมอนด์
ตกแล้ว
อะไรตก Ferty ตกเหรอคะ โอเค เล่นเดี๋ยวแม่ป้อนข้าวให้ โอเค เนาะ ท้องแล้วทานได้ คนเบาหวานทานได้เลยแม่เพราะไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลเลยนะคะใช้หญ้าหวานนะคะซึ่งหญ้าหวานเนี่ยมันส่งผลดีต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะคะช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วยทานได้เลยนะคะ โอ้โหมีคนบอกว่าตอนนี้ท้อง4 วีคแพ้มากเลยกินอะไรไม่ได้เลยแอบกังวลไม่ต้องกังวลจ้ะแม่เพราะว่า ช่วงประมาณ12 วีคแรกอะ ลูกเขาไม่ได้กินอาหารจากเรา ไข่ต้ม กัด เบบีอ่ะ12 วีคแรกก็ไม่ได้กินอาหารจากเราเขากินอาหารจากถุงไข่แดงซึ่งเป็นถุงไข่แดงที่เราเตรียมตัวมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะท้องอ่ะทำไมครูก้อยบอกเลยว่าก่อนท้องถึงให้บำรุงเยอะๆอัดเข้าไปเยอะๆเพราะว่ามันจะเป็นการสร้างถุงไข่แดงถุงไข่แดงมันก็ติดมากับเซลล์ไข่เราตั้งแต่แรกนั่นแหละแล้วเวลาเราท้องเนี่ยตัวอ่อนมันไปฝังตัวที่ถุงตั้งครรภ์นะคะประมาณ4 วีค 5 วีคเวลาหมออัลตราซาวด์ถุงตั้งครรภ์เนี่ยไม่ได้เจอตัวเด็กนะเจอถุงไข่แดงก่อนเป็นกลมๆเล็กๆนั่นแหละเป็นถุงที่สะสมอาหารเหมือนปิ่นโตให้ลูกเรากินยาวไป3 เดือนต่อให้แม่อ้วกแตกกินอะไรไม่ได้เลยเนี่ยนะตอนแพ้ท้องลูกเขาก็ได้อาหารจากถุงไข่แดงค่ะนะพอทีนี้12 วีคเนี่ยประมาณ3 เดือนเนี่ยรกทำงานเต็มที่พอรกทำงานเต็มที่แล้วถุงไข่แดงมันก็จะฝ่อไปเรื่อยๆเพราะมันถูกกินไปถูกกินไปพอถุงไข่แดงฝ่อไปรกทำงานเต็มที่คราวนี้แหละแม่กินอะไรไปลูกได้อันนั้น นะคะเพราะฉะนั้นครูก็เลยบอกว่าบำรุงก่อนท้องมันสำคัญยังไงมันสำคัญในช่วงไตรมาสแรกที่ลูกจะได้กินอาหารจากถุงไข่แดงของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราแพ้ท้องบางที ลูก คนที่ถุงไข่แดงไม่ได้เก็บอะไรมากเนี่ยมันก็จะมีผลต่อน้ำหนักตัวเด็กแต่ถ้าคนที่แบบบำรุงมาดีถุงไข่แดงมาดีต่อให้แม่ไม่ได้กินอะไรเลยอ้วกออกมาหมดนะลูกแม่ก็พัฒนาการดีน้ำหนักก็ดีเพราะเขากินอาหารจากถุงไข่แดง get ไหม get ไหม มีคนบอกว่านอนดูครูก้อยอยู่เพราะตอนนี้ใส่ตัวอ่อนเมื่อวานแม่ขอให้ติดนะ Ferty ยังต้องกินนะกินวันละซองเลยถ้าสมมติว่าผนังมดลูกเราบางก่อนที่เราจะใส่ตัวอ่อนกิน2ซองไปเลย shake ดื่ม shake ดื่ม shake ดื่มไปเลยเพราะว่าผนังมันต้องหนาฟูขึ้นเรื่อยๆนะพอตัวอ่อนมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะบางคนก็จะมีปัญหาเรื่องผนังบางบางแล้วก็ขึ้นไม่ทันแล้วก็พอมีปัญหาตอนประมาณ3 เดือนเนี่ยอาจจะมีหลุดมีแท้งเพราะว่าผนังขึ้นไม่ทันนะคะผนังบางเกินไปตัวอ่อนมันเริ่มโตอย่างเงี้ยยังต้องกิน Ferty อยู่ มัมมัมลูก น้องไม่ดามัมเก่งเห็นไหมลูกนี่ น้องไม่ดามีไข่ต้มเห็นไหมทุกวันเนี่ย นี่นะคะแล้วก็มีแซลมอนข้าวผัดแซลมอนนะคะปรุงรสน้อยกับน้ำมันคาโนล่านี่ ข้าวเด็กก็ healthy ไปแล้วป้อนข้าวลูกก่อนนะแม่นะมาแชร์ ชีวิตประจำวันให้ฟังนะคะเพราะช่วงนี้ครูก้อยก็อยู่ในช่วงที่เตรียมตัวกระตุ้นไข่นะคือตอนนี้คุณหมอให้กินยาคุมอีก1แผงกลายเป็น3แผงก็จะไม่มีเมนอยู่3เดือนนะคะเพราะหมอให้กินแบบชนเม็ดชนเม็ดเลยคือไม่มีเว้นคือปกติยาคุมเวลาเรากินมันก็จะมี28เม็ดพอกินเสร็จแล้วมันต้องเว้นเว้นแล้วเมนก็จะมาพอเมนมาเสร็จแล้วก็จะเริ่มกินใหม่ใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้หมอให้ครูก้อยกิน3แผงแบบเม็ดชนเม็ดเลยไม่ต้องเว้นไม่ต้องมีเมนเลยเพราะหมอต้องการอีกอย่างหนึ่งคือนอกจาก control cycle ก็คือคุมรอบแล้วเนี่ยหมอยังต้องการให้น้ำนมครูก้อยหดด้วยเพราะว่าตอนนี้ยังมีนม ยังมีน้ำนมอยู่นะคะเพราะว่าน้องไม่ได้ยังดูดเต้าพูดตรงๆว่าเขายังเลิกเต้าไม่ได้คือมันอยู่ที่ครูก้อยด้วยแหละก็ใจไม่แข็งเองแหละที่จะให้ลูกเลิกเต้าอย่างเงี้ยกลางคืนเขายังกินเต้าอยู่ มัน
แม่
โอ้น้องยังเคี้ยวไม่หมดแม่ขอโทษลูกแม่ยังเคี้ยวไม่หมด พอยังกระตุ้นน้ำนมมันก็ยังมาเนื่องจากว่าเราแบบ <laughs> เราบำรุงนมมาดีมากพูดตรงสารอาหารเราเยอะมากนมเรายังมีตอนนี้ขวบจะ7แล้วอะ นมยังมียังดูดออกอยู่คราวนี้การกินยาคุมเนี่ย มันจะกด ให้นมหดลงไปเรื่อยๆด้วยหมอต้องการให้นมหดเพราะว่าถ้าน้ำนมเราเริ่มหดเนี่ยความหมายคือฮอร์โมนโปรแลคตินเราจะน้อยพอฮอร์โมนโปรแลคตินเราจะต่ำแบบ ไข่มันก็จะเริ่มตกคือถ้าผู้หญิงที่มีฮอร์โมนโปรแลคตินสูงเนี่ยไข่มันจะไม่ตกคือเมนมันจะไม่มานะคะแต่ของครูก้อยเมนมาแล้วนะก็คือแสดงว่าฮอร์โมนโปรแลคตินเนี่ยมันก็เริ่มตกลงมาแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ตกลงไปถึงขั้น ปกติเหมือนผู้หญิงทั่วไปมันก็ยังเหมือนกับเป็นผู้หญิงให้นม ซึ่งถ้ายังมีฮอร์โมนโปรแลคตินเวลากระตุ้นไข่อะไข่มันมักจะไม่ค่อยโตนะคะเพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้มันถูกมันกดเอาไว้เหมือนกับว่า ยากระตุ้นก็อยากจะกระตุ้นให้โตแต่ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งก็พยายามจะกดเอาไว้มันจะคานกันอยู่หมอก็ต้องการดึงโปรแลคตินให้ต่ำลงมานิดนึงหรือว่าให้ต่ำสู่เกือบปกติที่สุดก่อนแล้วถึงจะเริ่มกระตุ้นไข่เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดตอนนี้ก็เลยอยู่ในช่วงที่แบบพยายามกดน้ำนมอยู่นะแต่จริงๆหมอบอกว่าลูกต้องเลิกเต้าด้วยนะอันนี้ก็งานหนักเหมือนกันคาดว่าจะได้กระตุ้นไข่ตามแผนแล้วคือธันวานะคะไม่อยากให้เกินไปกว่านี้เพราะว่าอายุมันจะรันไปมากคืออายุเนี่ยพอ37เนี่ย แม้กระทั่ง3เดือน6เดือนแบบมีผลต่อไข่อย่างชัดเจนนะมันไม่เหมือนกับว่าคนอายุ30แล้วไปอายุ31โอเค1ปีอาจจะไข่อาจจะยังไม่ได้กระทบมากแต่ถ้าคน35แล้วไป3 3 5 6เดือนอย่างเงี้ยไข่กระทบเลยคือแค่6เดือนเนี่ยเป็นไข่ขาลงแล้วอะไข่มันเริ่มเสื่อมแล้วตามอายุอะนะคะ ไปละนะคะบ๊ายบายค่ะแม่นะเดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์เต็มๆนะจ๊ะ คุณแม่ให้น้องแม่ดากินนมอะไร <laughs> ตอนนี้แม่ดายังกินนมเต้าอยู่ตอนกลางคืนแล้วก็กินนมแพะนะคะ1กระป๋องกินนมอัลมอนด์1กล่องนะคะแล้วก็กินนมพีเดียชัวที่เป็นนมวัวนะคะแต่มันเป็นนมวัวผสมมัลติวิตามินเขากินทั้ง3นมเลยแล้วเขาก็ไม่แพ้นมวัวเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่เราบำรุงตัวเองมาเนี่ยเราหลีกเลี่ยงนมวัวเรางดนมวัว นะคะมันลูกเราคลอดออกมาเขาก็ไม่แพ้นมวัวเขามีสิทธิ์ที่จะกินได้ทุกนมนะคะแต่ครูก็ไม่เน้นนมวัวนะคะคือ1มันก็จะมีแลคโตสสูงร่างกายจะค่อนข้างอ่อนแอก็จะให้เขากินนมแพะคัดเกรดในเพจเนี่ยแหละค่ะวันละกระป๋องแล้วก็นมพีเดียชัว ซึ่งมันเป็นนมวัวผสมมัลติวิตามินอีก1กล่องสีม่วงๆอ่ะนะแล้วก็นมอัลมอนด์ unsweetened เหมือนที่กินเมื่อกี้อีก1กล่องเขาจะกินนมวันละ3กล่องแล้วก็กินนมแม่ตอนก่อนนอนจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ไปละบ๊ายบาย